ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ของทั้งช่องตลาดนัดวัวออนไลน์และช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับครับผมกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้ครับผมเบาหลุดพาพี่พาน้องครับมาอยู่ที่คอกของหมอลำสงัดวัวงามเด้อพี่น้องเด้อครับพิกัดนี่ครับบ้านกกอกบัวมาศครับตำบลบัวมาศอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้ครับมีงัวงามมาฝากพี่ฝากน้องมาตอนพี่ตอนน้องครับเป็นชุดคูคมแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีอนาคตพ่อพันธุ์ให้น้ำนะครับเนาะครับผมมีแต่ที่เด็ดเลยครับพ่อพันธุ์มื้อนี้มีแต่ยางรอๆเลยพี่น้องครับผู้ใดสนใจอยากได้เนาะครับเนาะกำลังหาอยู่ครับมารอมาเบิ่งในคลิปนี้ได้นะครับเนาะครับ สำหรับ คูคมแม่ลูกครับมื้อนี้เพิ่นบอกว่ามิตาเปิดราคาแบบให้เกษตรกรเฮาจับต้องได้อีหลีครับเปิดราคาว้าวๆให้เลยครับผมถามเบิ้งแน่แล้วครับพี่น้องเพิ่นเล่าว่านะครับเนาะจะเปิดแบ่งให้นะครับเป็นราคาหลัก1ไต่2ทุกเบอร์เดี๋ยวมาเบิ้งในคลิปเต็มๆกันว่าเพิ่นจะเปิดรายละเอียดแต่ละตัวเป็นจังไดเนาะครับเนาะบ่เป็นการเสียเวลาครับเขามาแล้วจังไดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเลย สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีเบ้าหลุดสวัสดีช่อง ตลาดนัด วัวงามนะครับ วันนี้เป็นวันที่4นะครับ4กันยายนเป็นชิปแรกของต้นเดือนเนาะเบ้าหลุดเนาะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งเอางวดราคาถึกบ่ฮอด
ครับผม
20,000 แม่ลูก ทั้งหมด5โคมครับ
ครับ
แล้วที่นี่นะครับแต่ละตัวเนี่ยเขาก็รับประกันนะครับรับประกัน โดน เดือนหนึ่งระบบสากลนะครับ
ครับผม
การส่งกะ พี่น้องก็ค่อยติดตามเบิ่งว่าแต่ละตัวบ่าวหลุดสิรีวิวว่าจังใด
ครับผม
นะครับรายละเอียดก็ส่ง ให้พี่น้องอยู่หน้าจอนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0932350470 เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID ได้หรือพี่น้องอยากทักแชทมาทาง เฟซบุ๊กกะหมอลำสงัดวัวงามนะครับเป็นภาษาไทยหรือพี่น้อง สะดวกมาเบิ่งอยู่หน้าคอกก็ได้ครับอยู่บ้านกกอกบัวมาศตำบลบัวมาศอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามอยู่นี่แลกเปลี่ยนก็ได้งัวดื้องัวมึนงัวหมันเฮาแลกเปลี่ยนกันก็ได้หรือซื้อขายกันก็ได้นะครับ
ครับ
เมื่อคลิปนี้มี หาโคมแม่ลูกครับ
ครับผม
บ่าวหลุดครับ
ชุดนี้มีแม่ลูกให้ล้วนๆพี่น้องครับเป็นชุดคูโค้มแม่ลูกหาเบอร์เอาเบอร์ไหนก่อนครับ
ครับ ครับ น่าจะเอา เบอร์เป็น
นี่เนาะครับเนาะ
เบอร์แม่ลูกผูก็ได้บ่าวหลุดครับ
แม่ลูกผูเดี๋ยวนะครับเด้อ
ครับ
ครับ แม่ลูกลูกโตผูพี่น้องครับนี่ครับ ลูกหนาๆใหญ่ๆตันๆนี่พี่น้องครับลูกเป็นลูกพอใดลูกจักเดือนแล้วครับอันนี้
เป็นลูกของเจ้าสติงเล่ครับ
ลูกสติงเลพนะพี่น้องครับตัวนี้เป็นลูกชายสติงเล SS 201เด้อพี่น้องเด้ออายุจักเดือนครับ
6 เดือน
6 เดือน
ครับ
ครับแม่ท้องว่างบ่
แม่ผสมไว้แล้ว36 มื้อครับ
ผสมแล้ว
แม่นครับ
ครับ36 มื้อผ่านรอบแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมแม่เพิ่นผสมผ่านรอบแล้วว่าซั่นครับอันนี้ครับแม่ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
ผ่านรอบแล้วครับ ส่วนสูงน่าจะ140บวกลบครับ
140บวกลบครับผมพี่น้องครับเป็นลูกที่ใดเพิ่น
งัวตัวนี้เป็นงัวลูกแรกเด้บ่าวลุด
เป็นงัวลูกแรกเนาะครับผมอ่ะนี่นะครับเด้อตัวลูกนั่นหนาครับอนาคตพอพันธุ์ได้พี่น้องครับลูกชายสติงเล่
ครับ ครับ ครับ
นะครับ SS 201ครับ
ครับ
แม่นี่ผสมให้แล้วครับ
แม่นครับ
อันนี้พันรอบแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาผู้ใดกำลังหากำลังเบิงอยู่พี่น้องครับอยากจะได้คู่คมแม่ลูกงามๆไปไว้เลี้ยงครับนี่ครับเป็นงัวลูกแรกเด้อพี่น้องอันนี้บ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
ครับ บ่มีตำหนิเด้บ่าวหลุดครับเบิ่งเอาครับ
นี่ครับ เบิงท้ายเบิงหลังนะครับเด้อครับเบิงต้นโตเพิ่นนะครับนี่ครับขอแข้งขาอ่ะผู้ใดกำลังหาคู่แม่ลูกครับงามๆครับตรงนี้มันจริงๆเรางัวเพิ่นนั่นอยู่ดอกพี่น้องครับแต่ว่ามันลมเนาะครับเนาะครับเอาครับคู่นี้โคมนี่ครับผมเปิดไว้หลายไปไหนครับ
คือหมองขาย 17,500 เด้อบ่าวหลุดครับ
17,500
แม่นครับ
นี่พี่น้องครับหลักหนึ่งไต่สองได้คู่แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อครับ
ครับ
17,500 บาทครับคู่นี้อ่ะผู้ใดกำลังหาเนาะครับเนาะครับนี่แหละครับตัวดีๆครับแม่กับโค้งสางยาวๆที่พี่น้องครับเอาไปรุ่นนะครับ2รุ่น3นะครับเด้ออันนี้ครับนี่ครับ2รุ่น3ครับ 17,500 บาทครับเบอร์แรกแหกหมานครับเริ่มต้นเดือนไม่ไปน้ำกันพี่น้องครับเอานี่ครับมาที่นี่เบอร์2ครับเบอร์2เอาคู่ใด
เบอร์2อยู่ใกล้ๆนี่บ่าวลูกครับแม่
อ่ะนี่ครับสายดำสีบักตาลสุกครับผมลูกเพิ่นได้รับบ่นี่เอาลูกเพิ่นมาไหมครับ
ครับ
อ่ะนี่ครับเอาลูกมาพี่ลูก
ลูก
นี่ครับอันนี้เป็น สายดำครับสีบักตาลสุกเด้อพี่น้องเด้อครับผมตัวนี้ครับ ให้ลูกเพิ่นมากันพี่น้องครับอันนี้ลูกตัวแม่เนาะ
ลูกตัวแม่ครับ
ครับลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูก3 เดือนครับ
ลูก3 เดือนครับผม
ครับแต่ว่าลูกมันเป็นลำปีมันจะหายแล้วครับ
เป็นลัมปีจะหายแล้ว
แต่ว่าเขาขายราคาถูกแต่ว่าหมอลำรับประกันให้คันตาย
ครับ
ชดเชยให้เลย 5,000
ครับผม
ครับ
อ่ะนี่ขันบ่ยั้งพี่น้องครับผม
ครับ
ชดเชยให้5,000พะนะครับตอนมาพี่ได้บ่ครับเอาได้เพิ่นตอนมากันพี่น้องครับผมเอาลูกยางเขาไปพุ่นแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวแม่ตัวลูกใส่กันครับอันนี้เป็นลูกที่ไหนครับ
เป็นงัวลูกสองครับ
เป็นงัวลูกที่สอง
ครับ
ครับ ลูกที่สองพันนะพี่น้องครับลูกจักเดือนก่อน
ลูก จะเข้า3 เดือนได้บ้ารุ่น
จะเข้า3 เดือนเอาเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ไล่ลูกมาเกินพี่น้อง ครับนี่เอามาพี่ลูกมาพี่มา ครับ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะก็
ครับ
เบิ้งน้ำกันครับนี่ตัวลูกมาแล้วพี่น้องอันนี้เป็นลูกตัวแม่นะครับเด้อครับลูกจะ3 เดือนครับแม่ลูกลูกแม่ครับลูกนี่แหละเบิ้งโตเอาครับเป็นห้อยล้ำปีแต่ว่าก็หายแล้วครับชุดนี้ครับแม่นี่ครับส้นสูงเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูง135บวก
135 บวกครับผมพี่น้องอ่ะนี่ครับอ่ะคูนี่คูที่2ครับผมอ่ะหัวน้อยหอนแดดพี่น้องครับนั่นตัวลูกเพิ่น <laughs> ครับ นี่อ่ะให้เบิ้งนี่ตรงนี้แล้วกันครับผมนั่นตัวลูกนี่ตัวเมียครับผมเบอร์2นี่คมนี่เปิดไว้หลายไปไหนครับ
15,500ครับ
15,500 พี่น้อง
ครับ
ครับแม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อ15,500เอานี่ครับหมื่นกลางๆผู้ใดครับงบบ่หลายครับงบหน่อยทุนหน่อยอยากได้งัวไปไว้เลี้ยงกับมาเบิ้งเอานะครับเนาะนี่ครับเบอร์2ครับ 15,500 บาทครับผมอ่ะมาที่นี่ครับเบอร์3ครับเอาเบอร์ไหนครับ
เบอร์3ใกล้ๆครับ
ใกล้ๆเนาะครับอันนี้ก็เป็นแม่ลูกคือกัน
แม่นครับ เป็นแม่ลูกแต่ว่า ซื้อสองได้สามครับ
ซื้อ2ได้3จังไหนเนาะบัดนี้ครับ
ซื้อสองได้สามแม่รับประกันท้องบัว
ลูกแฝดบอกเฮ้ยจังใด ครับผม
ครับ แต่ว่าลูก
โอ้ แม่นี่ท้องแล้ว
ท้องแล้วครับ
วางสั้นแน่
แต่ว่าลูกมีตำลูกกับแม่มีตำหนิเป็น
ครับ
เพิ่นบอกว่าพญางัวนะครับฮู้เด้
พญางัวครับผมพี่น้องเอาหางเพิ่นแซมเนาะครับเนาะ ครับ
หางขาวบ่แม่นหางหลอกครับ
นี่ครับเป็นหางขาวครับพญาวัวพนะพี่น้องครับนี่เด้อครับแม่นี่ท้องจักเดือนแล้ว
ครับ ท้องจะเข้า2 เดือนครับ
ท้องจะเข้า2 เดือน
รับประกันท้องครับ
ครับท้องเข้า2 เดือนครับลูกนี่ลูกบ่พอใดนี่ ครับ
ลูกนี่ก็พ่อหลอดคือกันมีใบมีหลอด
เพราะ
แต่ว่า
เป็นลูกพ่อใด
ตัวนี้ แม่ท้องแม่ผสมเค68ครับ
แม่สิใส่ K68 ไว้ครับผม
ครับลูก นะครับมีใบมีหลอดครับ
ครับเป็นลูกพ่อใดครับตัวลูกมัน
มีใบมีหลอด แต่ว่า มันเป็นภาษาอังกฤษแม่
ภาษาอังกฤษ
แม่น่าจะเป็น
ห่วย ครับ
มาทาดอร์
มาทาดอครับ TP 528เด้อคันจำบ่ผิดพี่น้องครับมาทาดอ
ครับ โอ้ อาปาเช่
อ๋อเอายังก่อนครับไม่ใช่ <laughs> ปอเช่บ่เอาจะคอยไปเบิ่งครับเป็นลูกนี่เป็นลูกหลอดใช่ไหมพี่น้อง
อาปเอ้ยหยังก็ปอเช่ตีหยังก็ แม่นครับ ครับ
แต่ว่าในท้องนี่เพิ่นผสม KF68 ไว้ครับผมเจ้ากาเลตเด้อพี่น้องเด้อครับอันนี้เป็นลูกที่ใดเพิ่น
ครับ อันนี้เป็นงัวลูกแรกเลยบ่าวรุ่น
เป็นงัวลูกแรก
ครับ
ครับแม่ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
แม่ส่วนสูง135บวกครับ
135บวกครับอันนี้ตัวท้องไป
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยครับ
ตัวท้องแล้วเรียบร้อยครับ
แม่นครับ
เอาเพิ่นว่าอันนี้แม่ท้องครับแม่ลูกแม่ท้อง2ได้3เด้อพี่น้องเด้อ
สองได้สามครับ
ครับคู่นี้ว่าหลายปานใดครับบัดนี้
คู่นี้มองขายเลยก็คือ17,000กับ500ครับ
17,500พี่น้องครับ 2ได้3เด้อครับเด้อครับผม
ครับ
17,500 บาทครับคู่นี้อ่ะผู้ใดกำลังหาอยู่พี่น้องกะมาเบิ่งเอาเป็นชุดคู่โคมแม่ลูกครับอ่ะนี่นะครับเด้อเบอร์3ครับผมนี่แหละครับ2ได้3ครับย้ำว่า2ได้3อันนี้เพิ่นตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อยครับมีคลิปอัลตราซาวด์ให้เนาะ
แม่นครับผม
ครับเอา
รับประกันท้องครับ
บัดนี้มาเบิ่งเบอร์4ครับ เบอร์4ก็เป็นแม่ลูกคือกัน
เป็นแม่ลูกครับ
ครับชุดนี้ครับเปิดโหมดแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อคู่โคมแม่ลูกแม่ลูกลูกแม่คือกันครับคู่นี้ครับอันนี้ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกสามจะเข้าสี่ครับ
3จะเข่า4 เดือน
ลูกพริกแดง
เป็นลูกสาวพริกแดงพะนะพี่น้องครับแม่นี่หัวโล้นนะนี่ครับผมเอานี่ครับ ลูกที่ใดเพิ่นครับ
เป็นงัวลูกแรกเด้บ่าวรุ่น
งัวลูกแหลกแม่ส้นสูงเท่าใด
แม่ส้นสูง 135 บวกลบ
ครับแม่ทับไปครับ
แม่ยังท้องว่างอยู่
แม่ทองว่างพี่น้องครับคู่นี้แม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อครับผู้ใดกำลังหาเนาะครับเนาะครับอยากจะได้ครับเอา
บ่าวรุ่น ครับ
นี่ครับมาเบิ้งโตเอาเด้อพี่น้องครับผมต้นโตดีๆครับ นี่ครับเดี๋ยวผมไล่อวยเบิ้งให้เบิ้งนะพี่น้องครับผมอยากจะให้มันออกจากนี่ครับอยากให้เบิ้งโตลูกว่ามันยังดอก ครับ นี่อ่ะมาเบิ้งลูกน้ำกันบัด ครับ อ้าวเนาะ
อืม
ยกหนาขึ้นจังน้อยได้เพียงอีหล่า เอายกว่าเป็นตะไดหนาเนี่ยเอา นี่เหลียวมาเบิ้งผู้เบาพี่แม่ล่อๆพี่แม่ถือกล้องอยู่พี่แม่
อืมเบ้าหลุด
นี่ครับให้เบิ้งนะครับหน้าโตลูกพี่น้องครับลูกนี่แดงดีสีเข้มนะครับเด้อครับผม <laughs> นี่ครับผมอ่ะให้เบิ้งคู่กันครับผมผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะกะมาเบิ้งเอาครับผมคู่นี้ครับแม่ลูกลูกแม่ครับงามๆเลยลูกคนกับโตดีอยู่ดอกพี่น้อง
ครับ
ครับ ครับผมเอาคู่นี้ฟังราคานะครับว่าไว้หลายปานใด
ราคาอยู่ 17,000 เด้บ่าวลุดครับต่อรองได้ครับ
17,000 บาทพะนะราคานี่ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้ครับ
17,000เด้อครับเด้อย่างไปข้างหน้าตัวลูกเด้อ
ครับ ครับ
เอาเสียกมันของขาพี่น้อง เอานี่ครับ ลูกกำลังคุ้มกินนมครับ17,000 บาทครับแม่หัวโหล่นนะครับเด้อ ครับ นี่ ครับ เบิ่งมุมนี้แล้วกัน ครับผู้ใดกำลังหาอยู่กะลองมาคุยกันเบิ่งนะครับเนาะราคานี่กะพูดคุยกันได้
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับบัดนี้เบิ่งเบอร์หาครับ
ครับ
ครับ นี่ครับชุดนี้ครับเบอร์หาด้วยครับเด้อบัดนี้ครับเป็น แม่ลูกคือกันมันด้วย
เป็นแม่ลูกเด้บ่าวหลุดครับ
ครับแม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่
อันนี้ลูกจักเดือนครับ
ลูก3 เดือนจะเข้า4 เดือนนี่กันครับเป็นงัวลูกแรกเด้
ลูก เป็นงัวลูกแรกลูก 3 เดือนจะเข้า4
บ่าวหลุด แม่นครับ
เดือน
ครับ
ครับนี่ครับตัวลูกเพิ่น ตัวเก่งๆนี่แหละเอา ครับลูกกระแดงดีขึ้นกันเด้อพี่น้องครับผมเอาเครื่องดำครับบดเข้มครับกีบหูกระดำครับแม่เพิ่นติดสายออกกระทบเด้อพี่น้องครับโค้งสางครับลำโตนี่ครับกีบหูดำครับขอแข้งขาดำถุงเท้าดำยกสูง เบื้องท้ายเบื้องหลังครับผมเอา นี่เด้อครับ ส่วนสูงแม่เท่าไหร่ครับ
140 บวกครับ
140 บวกครับคู่นี่คมนี่ว่าไว้หลายปานใด
17,500 บาท
หมื่นเท่าไหร่ก่อน
17,500
17,500 พี่น้องเอานี่นะครับเด้อ17,500
ครับ
บาทครับ เป็นหลักหนึ่งไต่สองครับ
ได้สองหมดทุกตัวครับ
ทุกเบอร์เลยพี่น้องครับผมคู่โคมแม่ลูกอยู่นี่ครับ
ทุกเบอร์ครับ ครับ
ผู้ใดอยากได้นะครับเด้อครับผมเริ่มจากเบอร์แรกมาครับบ่ควมสองจากเบอร์พี่น้องครับผู้ใดหาราคาแบบเบาๆราคาหมื่นกลางๆให้พี่น้องได้เบิ้งได้ชมกันนะครับเนาะมักตัวใดชื่นชอบตัวใดรายละเอียดใดถ้าผมเบ้ารุดถามให้ว่าชัดเจนก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกับเจ้าของเพิ่นได้อีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับแต่ละโตแต่ละเบอร์นะครับเนาะ
ครับ
ครับผม เอา
คำผ้าครับ
บัดนี้จังไดนี่ตัวนี้
คำผ้าสำหรับพี่น้องผู้ใจบุญเอาไปแล้วถือเลขเลย
เอาไปแล้วถึงเลขเลยครับอันนี้อายุจักเดือนครับตัวนี้
ครับ ถือเลขเลย อายุจะเข้า6 เดือนฟ้า
จะเข้า6 เดือนกว่า
แม่นครับ
ครับผมเข้า6 เดือนกว่าครับผมพี่น้องเอานี่นะครับเด้อเป็น
ครับ
งัว
คำผ้า
กำแพงพี่น้องครับผมบ่มีแม่
คำผ้าคำพ้อย
ผู้ใดกำลังหาอยากจะได้ไปไว้เลี้ยงพี่น้อง
ครับ
แม่นี่เปิดไว้หลายไปไหนครับ
เปิดไว้บ่หลาย 5,900บ่ไก่ส่งฟรีแม่นครับ
5,900 บาทพี่น้องครับ นี่ครับ 5,900 บาท
ครับ
บอกไก่ทรงไห่ฟรีเด้อพี่น้องเด้อครับตัวนี้ครับเป็นเถือเป็นให้ไล่พี่น้องครับเป็นเข่าโฮมงัวน้อยฮอนแดดพี่น้องครับ
ครับ ครับ
5,900 บาทครับตัวนี้เป็นตัวแม่นะครับครับ ผู้ใดกำลังหาอยู่ครับเบิ่งไกลๆนะครับ ครับนี่แหละครับหลักพันตำหมื่นพี่น้องครับผมแล้วก็ชุดคูโคมแม่ลูกครับบ่ถึง2จักเบอร์เด้อพี่น้องครับมักตัวใดอยากจะได้ครับผมรายละเอียดใดถ้าอยากจะเบิ่งเพิ่มเติมครับติดต่อเข้ามาหาเพิ่นใดพี่น้องเจ้าของเพิ่นใดครับเอา
ครับ
เอาครับผมพี่น้องครับกับชุดนี้ครับผมบัดที่นี่ครับเพิ่งโตนรถลงมาเมื่อกี้ช่วงท้ายอยู่เนาะครับเนาะ มีงัวผูครับเข้ามาเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อครับผมกลับมาทันพอดีครับ ชุดนี้ครับเป็นสายผูครับรอๆเลยพี่น้องครับมีอยู่นี่2เบอร์ครับมาเพิ่มเมื่อกี้พี่น้องครับผมเอารายละเอียดแต่ละตัวจังไหนแน่กว่าครับพ่อหมอลำ
คือ งัวตัวนี้นี่อายุ ประมาณ 11-12 เดือนครับเป็นลูกของพริกแดงอนาคตพอพันธุ์ครับ
ครับ พริกแดงพนะพี่น้องครับอนาคตพ่อพันธุ์อายุ
ครับ
11-12 เดือนพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้เด้อครับเด้อครับส้นสูงเท่าไหร่ครับ
133 บวกครับ
133บวกที่ว่า130บวกแล้วพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ครับผู้ใดหาอนาคตพ่อพันธุ์ครับมือนี้ครับตัวนี้ครับนี่หนาๆใหญ่ๆตึบตึบเลยพี่น้องครับผมครับกีบหูดำๆครับเนื้อหนังน้ำไตแข้งขาบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิเด้บ่าว
ครับผมแดงดีสีเข้มเด้อพี่น้องเด้อครับผมตัวนี้ครับแดงเข้มๆเลยครับตัวนี้ครับ ห้องไว้หลายปานไหน
คือ เปิดไว้ 19,000 ครับพร้อมส่งเลย
19,000 บาทครับราคานี่พร้อมส่งเนาะครับเนาะ
พร้อมส่งครับ
ครับส่งฟรีให้จักกิโลนี่
ส่งฟรีน่าจะให้100 โลครับบ่าวลูก
ส่งฟรี 100 กิโลครับราคาหลักหนึ่งไต่สองพี่น้องครับ
ครับ
19,000 บาทครับผู้ใดหาสายผูล่อๆพี่น้องมือนี้ก็มีมาให้ครับ
ครับ
ลูกชายพริกแดงครับ SK581 เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับสีสองฝั่งนี่แดงดีเสมอครับโบดจัดเข้มๆเลยพี่น้องเอานี่ครับพึ่งต้นรถพี่น้องครับ น่าจะเห็นอยู่ดอกตอนไทยเมื่อกี้แล้วพี่น้องเขารถเพิ่นมาจอดนี่เอาลงมาแล้วพี่น้องครับมาเบิ่งต่อใส่กันเลยครับนี่ครับเบอร์นี้ครับผมเนาะครับ
ครับ
19,000 บาทครับส่งฟรี100 กิโลครับ100 กิโลเมตรแรกส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับบัดนี้ครับอันนี้เป็นผูคือกันรอคือกันเด้อพี่น้องครับ
รอคือกันครับ
อันนี้นั่นหนาใหญ่ๆหึบๆเลยพี่น้องครับพึ่งลงรถมาเมื่อกี้ครับ ลงเครื่องไม่ๆสดๆร้อนๆเอาออกมาพี่กันลูก สิมนไปใส่ <laughs> นี่ครับหนาใหญ่ตันบึกๆเลยพี่น้องครับตัวนี้ก็ได้ครับอันนี้เป็นลูกพ่อได้ใส่ได้ครับ
ลูกเคฟ68ครับ
ลูก KF68 พนะพี่น้องครับอายุจักเดือนครับ
ครับ อายุ11 เดือน
11 เดือน
ครับ
ครับอันนี้ก็หนาใหญ่บึกๆเลยพี่น้องครับเอาออกมาพี่ออกมาพี่ นี่ครับ11 เดือนครับ นั่นหนาใหญ่ๆพี่น้องครับผู้ใดกำลังหาอยู่เนาะครับเนาะอยากได้เด้อครับเด้อครับผมนี่ครับ ครับอันนี้มีใบมีเอกสารให้เนาะ
มีใบมีหลอดมีเอกสารให้
ครับ ครับ
พี่น้องทุกตัวครับ
มีใบมีเอกสารมีใบเกิดให้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ ครับ
ผู้ใดกำลังหาเนาะครับเนาะครับผมก็มาพูดคุยทักทายกันได้ครับผมพี่น้องครับอยากจะได้ครับตัวนี้ครับ KF68 ครับ
ครับ
หนาบึกส้นสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ส่วนสูงน่าจะ130 บวกลบนี่ครับ
130บวกลบครับหนาหนาบึกบึกหนอกตั้งๆนี่แหละพี่น้องครับไทยหนาหนาครับเอาเบิ้งครับ
ครับ
โตตันๆเด้อพี่น้องเด้อครับเบิ้งเนื้อหนังเบิ้งไข่ครับผมเอานี่ครับผู้ใดหาอนาคตพอพันธุ์พี่น้องครับไข่ดำเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ เอาครับผม ถอยหลังจังหน่อยดูครับ ถอยหลังหน่อยดูลูก
ไปถอยถอย
ยกขาหลังหน่อยนี่ครับให้เบิ้งพอแล้วครับเอาเบิ้งไส้แดดบัดนี้พี่น้องครับโตยกๆนี่แหละครับตัวนี้ว่าไว้หลายปานไหนครับ
คือ 19,500ครับ
19,500 บาทพี่น้อง
ครับ
นี่เด้อครับเด้อ19,000ก็ยังเป็นหลักหนึ่งไต่สองครับชุดนี้ครับ
ครับ
19,500 บาทผู้ใดกำลังหาครับมีอนาคตพอพันธุ์มาปิดท้ายให้รอๆเลยพี่น้องครับผมอ่ะชุดนี้2โตพอพันครับแล้วก็มีครูโค้มแม่ลูกให้อีก5เบอร์ครับผมอ่ะใครอยากได้ก็เฝ้าโทรเลยพี่น้องครับผม 19,500เด้อพี่น้องเด้อครับนี่ครับนั่นนะเบิ้งท้ายเบิ้งหลังครับเบิ้งเหลี่ยมโตสีสองฟังแดงดีสีเข้มสีเสมอเด้อพี่น้องเด้อครับอยู่ยนนี่แหละเอา ครับนี่ ครับผม นี่ครับเอาครับ เฝ้าโทรพี่น้องครับ กะอยากได้นะครับเนาะอยากจะเบิ้งตัวจริงกับมาเบิ้งหน้าคอกหน้าฟาร์มได้ครับผมพิกัดนี่ใส่ครับ
ครับผม บ้านกุกกอกบัวมาดตำบลบัวมาดอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง
ครับผมเบอร์โทรครับ
ครับผมเบอร์โทรกับ0932350470เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID ได้หรือ Facebook กับ
ครับ
หมอลำสงัดวัวงามเนาะเบาหลุดกับทักแคกมาก็ได้ครับผม
ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็มีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับ งั้นครับผม
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม